ดูดวงชาวราศีเมษ เทวดามาเตือน ครับถ้าอยากโชคดีให้เงียบเอาไว้ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ให้เงียบให้มากที่สุด เทวดามาเตือนนะผมจะมีโชคลาภจะมีเงินทองให้ท่านเงียบอย่าพูดเยอะ ครับผมก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้หมอซันถือเป็นค่าครูนะครับโชคชะตาบุญกุศลวาสนาให้ท่านเงียบนะครับผมแต่สิ่งต่างๆ ช่วยโชคชะตาเขาไม่เงียบด้วยหรอก นะผมให้ท่านเงียบเอาไว้เทวดาจะช่วยนะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน อัศวินขี่ม้าถือดาบปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียก็คือไล่สิ่งอัปมงคลออกไปภูตผีปีศาจวิญญาณต่างๆไล่ออกไป สิ่งที่ทำให้ท่านไม่รวยนะผมเพราะฉะนั้นให้ท่านอดทนอดกลั้นเงียบให้มากที่สุด และด้วยบุญกุศลวาสนาค่อยๆปฏิปดอยค่อยๆเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดีนะครับท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ด้วยโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆมีแน่นอนในดวงชะตานี้ก็เตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชค นะผมแต่อดทนอดกลั้นได้ไหม รับเรื่องให้ท่านปิดวาจาอย่าไปดีใจเกินหน้าเกินตาดีใจแล้วได้อะไรนะครับไม่ได้เอาแต่สิ่งที่มองไม่เห็นเขาแอบฟังอยู่แอบกระซิบข้างหูแอบดูว่าท่านเป็นยังไงนะผมหรือใครบางคนก็ได้นะครับที่เป็นเพื่อนฝูงบริวารเราไม่รู้จิตใจเขาอาจจะบอกว่าเรื่องราวต่างๆแล้วคอยแอบดูคอยขัดขวางไม่รู้คนเรามองไม่เห็นทุกด้านหรอก เพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทวดามาเตือนเปรียบเสมือนนกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนามาสู่ตัวท่านท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี ครับผมดวงนี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคเพียงแค่ปิดวาจาเงียบๆได้ไหมอ่ะครับผมไม่ต้องมาขับเฟอร์รารี่ลัมโบกินี่ขับรถเบนซ์อวดชาวบ้านเขาครับผมเดี๋ยวเขาจะว่าท่านนะครับผมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างท่านควรที่จะต้องตั้งมั่นเอาจริงเอาจังอยู่ให้เป็น ครับถือดาบตั้งมั่นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะถือดาบครับตกตำแหน่งจัสติก เจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวให้ท่านวางแบบแผนมองการไกลยังไม่เจ็บซ้ำสองยังไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นอย่าเจ็บซ้ำสอง นะผมให้ท่านวางแบบแผนประเพณีถ้าเจ็บซ้ำสองขึ้นมาจะเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาจัดหนักจัดเต็มมีดดาบปักเต็มหลัง นะผมเจ็บปวดรวดร้าวเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเข้ามาเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวแล้วมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าเงียบๆแล้วก็ออกเดินทาง ทำธุรกิจการงานการเงินการค้าให้เป็นไปได้ด้วยดีออกเดินทางไม่ต้องไปพูดอะไรเยอะ แอบรวยแอบกินแอบใช้แอบมีความสุขขับรถเก่าๆนี่แหละแต่เงินมีเป็นล้านนะไม่เหมือนขอทานนะ ขอทานที่ออกข่าวโอ้โห ขอทานแต่มีเงิน2 ล้าน10 ล้าน <laughs> คนให้ยังมีไม่ถึงพันเลย เพราะฉะนั้นในโชคชะตาไม่ต้องไปบอกใครเอาขับรถเก่าๆนี่แหละแต่มีเงินเป็น10 ล้านครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเงียบๆท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินมีดปักตรงกลางใจ3ทีเจื้อเจื้อเจื้อเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานรักสามเศร้าต้องระแวดระวัง ดวงชะตานี้ตกตำแหน่ง Temperance มันจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงชะตาของท่านจะพลิกเปลี่ยนแปลงผันพัฒนาอย่างก้าวโดดชาวราศีเมษมองไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกล เราไปให้สุดขอบฟ้าท่านจะทำอะไรท่านเอาจริงยังไม่ทันจะเริ่มเลยบอกว่าจะเปิดร้านอาหารสมมุตินะครับสมมติว่าจะเปิดร้านอาหารยังไม่ทันเริ่มก็เจ๊งแล้วยังไม่ทันสู้ใจมันไม่สู้เพราะฉะนั้นมองไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกล ครับผมท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินอัศวินเปรียบเสมือนเทวดาอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองเทวดาส่งมอบถ้วยทองให้แก่ท่านเขาเรียกว่าเอาโอกาสทองโอกาสดีๆโอกาสทำธุรกิจเยอะแยะมากมายเข้ามาในโชคชะตาดวงชะตานี้จะพลิกเปลี่ยนแปลผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่ง The Lover นะผมมนต์เสน่ห์มนต์จันทราท่านอาจจะได้ค้นพบได้เจอเนื้อคู่ในดวงชะตาที่เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาความประสบความสำเร็จมาสู่ตัวท่านจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาเรื่องราวต่างๆการพลิกเปลี่ยนแปลผันพัฒนาอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้จะตกตำแหน่งปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าแต่ทุกสิ่งทุกอย่างบอกได้เลยว่ากำลังจะคลี่คลายปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันดวงชะตาของท่านรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินแต่ไม่นานจิตใจที่ตั้งมั่น ก็รู้สึกฮึกเหิมครับผมด้วยการฮึกเหิมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาแต่ต้องเงียบอดทนอดกลั้นเขาเรียกเก็บอารมณ์ให้เป็นปิดวาจาให้เป็น ครับด้วยบุญกุศลวาสนาคนเราต้องปิดวาจานะครับ ผมจะพูดอะไรบางทีมันไปกระทบเหยียดหยามดูถูกโดยไม่ตั้งใจ นะครับเราไม่มีเจตนาแต่บางทีครับผมมันอาจจะทำให้ใครบางคนเจ็บปวดรวดร้าวอย่างเช่นอะไรครับขับรถเฟอร์รารี่มาคนกำลังยากจนอยู่เขาก็มอง แม่มันเจ็บปวดรวดร้าวภายในใจครับผมบางทีเราไม่มีเจตนามันพลาดพลั้งไปกันได้เพราะฉะนั้นพยายามกดตัวเองให้สุขสบายให้ต่ำนิดนึงครับต่ำแต่ไม่ได้ดูถูกตัวเองนะเพราะฉะนั้นให้ท่านส่งมอบด้วยถ้วยทองตกตำแหน่งพระราชาตั้งมั่นนั่งบนบัลลังก์ส่งมอบด้วยถ้วยทองก็คือแบ่งปันผู้คนเยอะแยะมากมายแจกทานออกไปแล้วดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านอาจจะได้เจอ partner ที่ดีหรือเจอคู่ที่ใช่หรือเจอเทวดาที่เหมาะสมกับตัวท่านที่นำพาซึ่งความประสมเร็จนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา จะทำให้ท่านรู้สึกสุขสมสมหวังดังใจหมายและให้ท่านริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีปฏิบัติดอยเก็บเกี่ยวผลผลิตค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ใช่วันนี้จะรวยอาจารย์ผมไม่เห็นรวยสักทีครับหนูไม่เห็นรวยสักทีอาจารย์ เราพูดอย่างนี้ไม่รวยแน่ นะกี่สิบชาติก็ไม่รวยนะผมแต่ถ้าบอกว่าหนูค่อยๆเก็บ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองคนนี่แหละของจริง นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาและแวดระวังการทะเลาะวิวาทฟ้า Tower ฟ้าผ่าลงมาตรงกลาง The Tower ไปยังเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานบ่งบอกถึงโชคชะตานี้มิอันควรที่จะมีศัตรูใดๆทั้งสิ้น ครับถ้าท่านมีศัตรูเพียงแค่คนเดียวนะครับผมชีวิตก็ยากลำบากแล้วเพราะฉะนั้นท่านจงอย่ามีศัตรูกับใครใดทั้งสิ้นเราจงตั้งจิตดำรงตนให้มั่น ว่าโชคชะตานี้ข้าพเจ้าจะไม่มีศัตรูกับใคร ครับสู้ใช้ชีวิตให้มีความสุขดีกว่า ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสงค์เร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มดวงชะตานี้จะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดให้เราแวดระวังเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆการตัดสินใจอย่างน่ากลัวจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวหลบหลีกซ่อนเร้นให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด ระบบปัญหาต่างๆต้องรีบแก้ไขรีบปรับปรุงในโชคชะตาตกตำแหน่งเอเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสียการที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ขออนุญาตลำนิดนึง ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันนะพอได้ไพ่ใบนี้ขอลำนะ เราได้ไล่ลำได้ระบำเพลงกองกันดวงสุขสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับครับอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวปิดวาจาให้เงียบเดี๋ยวมาแน่โชคครั้งใหญ่ เราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้หมอซันถือเป็นค่าครูก็ได้นะครับขอให้ท่านแช่มชื่นครับสวัสดีครับ